อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งทางแล้วก็คือบ่เห็น อืมบ่แม่นบักหลานนี่มันตั๋วกูอีกบ่น้อเนาะว่าพอเด็กน้อยมานี่บักห่านี่โอ้ยกู ลบแทบสิบ่ทัน เดี๋ยวเบิ่งแล้วคือบ่เห็นลงมา เอ้าคันลงมานี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดวะ แต่ว่าทรงบ่แม่นดอกอันนี้ขี้ตั๋วกูคักๆนี่ อืม จั่งซี้ล่ะมันนี่ เออ หาลางเทื่อคันลงมานี่เฮาสิแก้ไขจั่งใดนี่ หือ เอื้อยก็ไปไสบุ สิว่าจั่งใดสิถามกันนะ โอ้ เอาเอื้อย ไป
เอ้า เกดเฮ็ดหยัง
เจ้ามาแล้วก็ดีแล้ว เมื่อกี้นี่ลูกเจ้ามันมาตั๋วข้อยอีกแหมเอื้อย
อ๋อมันตัวอีหยังล่ะ
อ้าว มันว่าพอเด็กน้อยมาว่าซั่นแล่น ตาเหลือกมาบอกข้อยข้อยละตกใจเบิด
อ๋อมันว่าจั่งซั้นติ
เออ
โอ้ย
มันมาอีหลีบ่ล่ะเอื้อย
มันก็ ฮ้วย มันก็เลาก็ถามอยู่เดะล่ะถามข่าวอยู่เดะล่ะ
เอาเอื้อยให้ข้อยว่าเจ้าเนาะให้ข้อยถามเจ้าแหน่ คันแม่นเลาคืนมานี่ เฮาก็สิบ่อั่นเข้ากับพี่อ้ายปั๊บบ่เอื้อย
อืม จักแหล้ว
จั่งซั้นแหล้วเนาะเจ้าบ่ได้
นาเกดคิดว่าจั่งใดซั้นนาเกดว่า
อันเอื้อย เว้าก็เว้าตั่วเนาะ คันแม่นนั่นคันพ่อเด็กน้อยกลับมาคืนกับข้อยนี่ มันก็สิบ่เป็นอีหลอบเก่าแล้วมันก็สิบ่เป็นคือเก่ากับพี่อ้ายบ่เอื้อย
เอื้อยก็คิดว่าจั่งซั้นแหล้วเกด ก็จั่งว่าเอื้อยว่าให้ให้โตนี่คิดเบิ่งเอา คิดเบิ่งเอาเด้อว่าอันผู้เก่ากับ ผู้ใหม่สิมานี่ผู้ใดอันไหนดีกว่ากัน เอื้อยอยากสนับสนุนใหม่พู้นแหล้วอันเอื้อยหั้น
ข้อยก็อั่น ข้อยก็อยากลองใหม่พู้นล่ะเอื้อย แต่ว่าข้อยก็ห่วงลูกข้อยข้อยล่ะเป็นสับสนวุ่นวายไปเบิดแหมเอื้อยจักสิเอาจั่งใดมื้อคืนนี่ข้อยฮอดนอนบ่หลับเอื้อยเอ้ยเจ้าคิดเบิ่งเอาโลด
คิดหลายแม่นบ่
ฮ้วยคิดหลายหั้นแหล้ว
เออหั้นล่ะให้คิดเบิ่งเอาเอื้อยหั้นว่าไปป้องนี่ล่ะ อยากให้ คิดเบิ่งใหม่อีก ว่าอันผู้เก่ากับผู้ใหม่นี่อันใดจะดีกว่ากัน
ฮ้วย เขาว่าอั่นคนเรานี่ เดินหน้าแล้วบ่ให้ถอยหลังนี่เนาะเอื้อยเนาะ
เออไปจั่งซั้นแหล้วเอื้อยก็สนับสนุนไปจั่งซั้นแหล้ว
อั่นคันแม่นเลาดีนี่เลาสิต้องบ่ถิ้มข้อยแม่นบ่เอื้อยพ่อเด็กน้อยเจ้าว่าบ่
แม่น
บัดทีนี้เจ้าลองคิดเบิ่งเอาโลดคันเลามาจั่งซี้หั้นก็เฮ็ดให้น้องใจเป๋เดะเอื้อย ข้อยก็รักผัวข้อยอยู่เนาะแต่ว่า ข้อยก็คิดถึงความที่ว่ามันนี่บ่เอาถ่านแหมเอื้อย โอ้ยข้อยก็เลย จักสิว่าจั่งใด
พากันคุยอิหยังกันก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้ย
โอ้ยแต่เจ้าสองคนนี่เนาะ
นี่นะเอาเอื้อยอย่ามาหาพี่อ้ายนำ เรื่องดีล่ะพี่อ้าย
เอ้ย
บัก เรียกกันมันมาบอกข่อยว่าอั่น มันตัวข่อยนั่นล่ะข่อยบ่เห็นอยู่นี่มันแล่นตาเหลือกตาล้านมาบอกข่อยว่าน้าเกด นายเอ็นมาว่าซั่น
อื้อ
โอ้ยข้อยก็ตกใจเบิดข้อยก็ ไปรีตัวที่ไหนได้บ่แม่น
โอ้ย เนาะ แล้วก็มาอีหลีล่ะ แต่ว่าเจ้าบ่เห็นแม่นบ่
อ้าว บ่เห็นล่ะเนาะ
เอ้า เล่าว่าจังซี่เว้ากับข่อยนั่น
ว่าจังไหน
เว้าว่า ข่อยก็บ่กล้าไปแล้วว่าซั่นคันเจ้าบ่ไปเว้าให้แต่ว่าข่อยสิมาถามเจ้าซั่นนิเดียวนี่
ว้าย
เอ้าคือว่าไปหา เจ้าอยู่ซั่นเฒ่า
มันก็ไปอยู่หั่นล่ะแต่ว่าหั้น
แน่
ข่อยก็อยาก
มันเป็นจังไดซั่นน่ะ
จังว่าข่อยอยากมาปรึกษากับ อีเกดนี่ล่ะ
เอาปรึกษากับเราว่าจังไดเดี๋ยวนี้
หอยปรึกษานำเลาตั่วเราก็คิดเบิ่งตั่วผู้ใดมันดีมันชั่วผู้ใดมันอันนั้นก่อนเราก็เราต้องคิดเบิ่งตั่ว
ว้าย ก็สิบ่ดีคือกันหมดนั่นบ่ เนาะผู้ชายเนาะคันเฮ็ดดีมันก็ดีตัวคันเฮ็ดบ่ดีมันก็บ่ดีล่ะหาเว้าหลายเจ้าก็ได้
ฮ้ายดีจั่งใดจั่งสิปะสิถิ้มลูกเมีย
เอา หันเด้
โอ้ยซาเราเว้ากับข่อยนี่ เราว่าบ่ได้ปะเด้ล่ะอันปะเมียนั่น
เอาบัดทีนี้เอื้อย อันเจ้ามีความเห็นจังไดอันนี้ น้องนี่แล้วแต่เอื้อยเด้ ว่าเออเอื้อยว่าจังไดน้องก็สิ เห็นสม สมควรนำแหละเพราะว่าหยังติข่อยก็ฮู้แล้วว่าพ่อเด็กน้อยนี่มันเป็นจังได
เออคันรู้แล้วก็แล้วแต่ใจอั่นมึงล่ะเกด
อืม
เพราะว่าเอื้อยสนับสนุนอยู่แล้วเอาผู้ใหม่นั่น
ฮึ
แม่นบ่เอื้อย
แม่น
โอ้ยก็คือข่อยว่านั่นแหละ
อัน
ตั้งแต่เงินเขายังสิส่งมาให้เราซื้อกับข้าวกับน้ำ
นั่นแหล้ว
โอ้ยอันเว้าอยู่เดี๋ยวนี้เจ้าสนับสนุนน้องไปจังซั่นหวะเดี๋ยวนี้
ว้ายแนวใดมันสิมีสิ ได้พออยู่พอกินซื้อข้าวซื้อน้ำกินก็ กันตั่ว
โอ้ย
บัดนี้ผู้เก่าล่ะสิเฮ็ดจั่งใดผู้เก่าหั้น
หลุดขึ้นไปจังซั่นเนาะ
เออ
ก็ถิ้มไปแล้วก็แล้ว
ลูกเด้ซั่น
เอา
ลูก
ตั้งแต่ก่อนเราสิถิ่มไปเราก็บ่คิดถึงซั่นน่ะพี่อ้าย
เอา
เบิ่งดูนั่น
ก็ยังถิ้มไปได้แม่นบ่บัดนี้สิ
เออ
โอ้ย
กลับคืนมาหั้นโอ๊ยบ่ให้เอาแล้ว
เนาะ
นั่นข่อยเชื่อความเอื้อยข่อยเด้อ
อาดให้เจ้าก็ได้เนาะ หัวอกลูกผู้ชายคือกันมันก็ข่อยก็อยากห้ามอยู่หั่นแหล้วว่าบ่อยากให้ไปเอาผู้ใหม่แต่ว่าถ้าเจ้าเว้ากันแล้วข่อยก็
โอ้ยมีหยังสวนกันตรงนี้
เนี่ย โอ้
นั่น
โอ้ย
ยก็สัวเรื่องนี้ล่ะ
เรื่องยังอีก
บักโตการมาดู
อ๋อตัวการยัง
มื้อวานมึงว่าจังไดมึงว่าหน้ามึงมานั่นน่ะมึงแล่นตาเหลือกมาบอกหั่น
ว้ายแล้วก็มาอีหลีเนาะ
กูคือบ่เห็นซั่นน่ะเอา
อ้าว
มาอีหลีหั่นล่ะ
เออ
แต่ว่าเราว่ากับข่อยนี่เราบ่กล้ามาให้ข่อยมาเว้าแทนแหน่ เฮ็ดจังไดล่ะบาดนี้ถ้าเจ้าสิตัดสินใจจังไดคัน
มาเว้าแทนบ่
เออ
เจ้าว่าบ่เอาจังซี่กะข้อยก็สิไปบอกเล่าโทรไปบอกเล่าว่าเออทางพี่เขาบ่เอาแล้วเด้อก็สิได้ว่า
เออ
เอา
เจ้านี่เป็นสายสืบแม่นบ่
เออ
โอ้ยก็บ่แล้วเนาะ
นั่น เออ
เราหักว่าจังซั่นเนาะ
เย่ๆข้อยสิเว้าหนึ่งสู่เจ้าฟัง คันข้อยเอาคืนนะ
อืม
เทิงบักเล็ก
อืม
เทิงพี่อ้าย
อืม
เทิงพ่อเด็กน้อย
โอ้ยน่าเกลียดเอ้ยมันก็แม่นอยู่หั่นล่ะ คนเฮาก็มีข้อผิดพลาด มันมันสิไปตีผิดพลาดทุกอย่างเจ้าคือได้ลูกนำกันซะนะ
เอา โตฟังกันหน้าเด้อเล็ก
เออ
เป็นผู้ชายนี่มันต้องเป็นทางชาวนา เป็นเฮ็ดก่อนลูกก่อนเมียบ่แม่นสิให้เมียเฮ็ดก่อนมึงเบิ่งเอาโลดหน้าผู้ชายมึงหั่นมีแต่หน้าที่เฮ็ดนั่นก่อนนั่นน่ะ
เออ เออแม่นแล้ว
หันแล้ว
เจ้าไปแนะนำให้เราเป็นสร้างถ้าสร้างเท่าหลังเนาะ
เอา ผู้ใดพาว่าบักนี่
เอาคำว่าสร้างเท่าหน้าเฮ็ดหยังเจ้าคือไปจมไปด่าเราได้ซั่น
โอ้ยกันน้อยเล่าเฮ็ดบ่ถึงเนาะกูก็ยังว่าให้ต้องต้มให้เรา
เฮ้ยบ่คิดถึงเจ้าของสิถือใจเจ้าของหมดทุกอย่าง
เอา หน้าเฮ็ดอิหยังผิดเอา
เอาแล้วเราเฮ็ดหยังผิดเอา
โอ้ยสาวข้าละเจ๊กูก็จำได้
เออ
กูก็ฮอดไปนั่งฮอดร้าน
โอ้ยก็อดเศร้าแน่ต่อเป็นหยังจังเถียงกันเดี๋ยวนี้
เออ
เนาะคันสิเอาก็เอาคันสิอันนั้นตกลงกันก็ตกลงกันเอาเว้าให้มันง่ายๆนี่น่ะจังใดก็จังใดเถอะ
เอานักเกียรติ ให้ผมถามเนี่ยเอา
ว่า
ตอนเอากันไม่ไหมนี่เจ้าตักได้เรากินบ่
โอ้ยก็ตักอยู่ยามเราสิแค้นน่ะ
เออแล้วซุมื้อนี่เด้อซั่น
ว่าบ่ตักห้ามแล้ว
เอ้ย จังซั่นตัว เจ้าของเปลี่ยนไปก่อนบ่แม่นบ่
เอ้าก็บ่เปลี่ยนได้มันน่ะเปลี่ยนก่อน
ล้วนน่ะเอาคอยถามแน่แรกๆผู้ใดเป็นคนซักผ้า
ก็หน้านี่ล่ะ
แล้วหลังๆมาผู้ใดซักผ้า
ต่อมาก็ซักน้ำกัน
อย่าบ้าเว้ามีแต่เราล่ะซัก
โอ้ย มึงหาเว้า
งานมึงสั่นตัวแม่นบ่พอ
โอ้ยอย่าเถียงกันเถอะให้อันอีเกตตัดสินใจเอาเองมันโลด
งึดไหลบ่ต้องฮู้เจ้าของ
ฮู้ยเนาะเอาจังซี่น่ะเกต
เฮ้ย เอาจังไหนอีพอ
เอาตามใจเจ้าซะ
เออ
มองมันง่ายๆนี่
กระสนันตัว
เออ
อันที่เว้าอยู่นี่บ่แม่นหยังดอกเตือนสติ
โอ้ย อันคันว่าตามใจข่อยเด้อใหญ่พี่อ้าย
อืม อืม
ข่อยก็เลียโตนบ่ ข่อยก็เลียโตนอยู่ข่อยก็ยังฮักเราอยู่
เออ
แน่ก็จังซั่นแหละ
แต่ว่า เราก็คือเก่าข่อยให้โอกาสเรามานี่สามเที่ยแล้ว
เออ เออ
แม่นอยู่ดอก
ก็แม่นอยู่
ก็ยังคือเก่า
เออ
มาที่นี่ น้องก็สิตัดสินใจของน้องคือ
เออ
เดินหน้า
เออ
อืม
สิเกิดหยังก็อย่า
เออ
เขาบ่เอาข่อยก็บ่เอา
เอา
เขาทิ่มข่อยก็สิบ่สนใจคือกันข่อยสิเดินหน้าไปเรื่อยๆ
อืม
เนาะใหญ่เนาะ
เออ ไปได้ทิมได้ก็ ปล่อยมันเอาตัวลูกมันก็ได้
อืม
มันก็สิเลี้ยงได้ตัวบ่มันยังหนีไป
พอ
ลูกข่อยก็เลี้ยงคือเก่าแหละใหญ่
คันเขามาถิ่มก็เลี้ยงคือเก่า
พอ สรุปแล้วนี่เขาเป็นผู้ชายเขาบ่นำบ่ได้เด้พอนี่
ก็บ่แล้วเนาะ
บ่อย่าเข้าข้างเขาเจ้าก็บ่นำผู้หญิง
เออ
ไปไปไป
พระเจ้าก็เถียงเฮาอยู่จังซี่ล่ะเฮาสิหา
เออให้เราเขาเจ้าปรึกษากันเอาผู้หญิงนั่น ไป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 
สิ ให้ความปรึกษาเขาบ่ได้เอ้า
เออ
ถ้าเจ้าเว้ากันโลด
เออแล้วแต่
มันบ่แม่นจังซั่นพี่อ้าย
ถ้าเจ้าเว้าจังไดก็เว้าไปเลย
เออ
เออตกลงกันจังไดก็ตกลงโลด
เออ
เจ้าบ่เข้าใจพี่อ้ายเข้าข้างกันนั่นแหละ
พี่พี่อ้ายมึงเป็นจั่งใดล่ะเกดเวลาอั่นเอื้อยไปวัดไปวาหั่น
โว้ย ข้อยบ่อยากเว้าเอี้ย
เอื้อยให้บอกบอกว่าให้มาเบิ่งมาเบิ่งมาแยงหั่นเพิ่นเป็นจั่งใด
โอ้ยเข้ากันลองซองเอี้ยเจ้าคิดเบิ่ง อันไปขายยางมานั่น ทางนั้นก็ซ่อน เออทางนี้ก็ซ่อน
จั่งซั้นบ่
ว้ายซ่อนแล้วก็ไปเที่ยวคาราโอเกะกันบักโตดีนั่น บักลูกเจ้าหั่น
โอ้
โอ้ยมันได้ทั้งสองทางบัดที่นี่
หัวโจก
เอ้ย
ทั้งพ่อทั้งลูก
คันแล้ว เทื่อนึงข้อยก็บ่ว่าดอกเอ้ยสองเทื่อก็บ่ว่า ขายยางแต่ได้แทบทุกเทื่อเอาเอ้ยเว้นโอ้ย ข้อยก็บ่ว่าดอกมันบ่หลาหลวงหลายหาลางเทื่อเอ้าเฮาบ่บอกเท่าใดแฮง จากห้าร้อย
ไว้ใจบ่ได้ตัวดูแลน้องนุ่งหั่นเอื้อยก็วางใจได้แล้วเอื้อยก็คือจะไปวัดไปวาไปคู่มื้อไปวัดไปวาหั่น
อันเรื่องอื่นนั่นเอื้อยเราบ่เป็นหยังดอกพี่อ้ายนั่น เรื่องอื่นนั่นเราบ่มีว่าเป็นนั่นเป็นนี่ก็เป็นนำพ่อเด็กน้อยนี่ล่ะส่วนเราเออพอมันมาได้นำกันมันก็ไปแล้วพี่อ้ายตะกี้เราบ่ได้เป็นเด้อ
เออ เออเป็นจั่งซั้นบ่
เป็นจังซั่น
คันซั้น
บักอันของข่อยนี่มันจิกลิกจอกหลอกเอื้อยตั้งแต่อยู่พุ่นแล้วตั้งแต่อยู่บ้านเก่าพุ่น
เออ เออ
จังนั้นข่อยสิได้หนีมานี่บ่เอื้อย
คันซั้นบ่สนับสนุนเด้อเอ้ยบ่สนับสนุนทางนี้แล้ว
หั้นแล้ว ข่อยจนบ่ไหวแล้ว
หาเอาใหม่โลด
ห่วย คิดเบิ่งเนาะ ขนาดข่อยแล่นนำก้นรถมันยังถิ่มข่อยเสยยายเจ้าคิดเบิ่งเอาโลด มันบ่แม่นธรรมดาเด้บ่แม่นว่าแต่ว่าข่อยก็ฮักเลาอยู่เอื้อยบ่แม่นว่าข่อยนั่นบ่ฮักเลาแต่ข่อยก็คิดถึงว่ายามข่อยสิเป็นสิตายนี่ผู้ใดเบิ่งก็มีแต่เอื้อยพี่อ้าย ข่อยก็อยู่กับหลานกับเอื้อยพี่อ้ายอยู่จังซี้ มันบ่ได้สนใจข่อยเลย ถิ่มข่อยอยู่ผู้เดียว
เอื้อยก็บ่ถิ้มดอกน้องนุ่งหั้นเป็นจั่งใดมาก็เอื้อยก็เบิ่งเอาคือเก่า
อันแล้ว
ลูกหลานนั่น
เว้ามาละเอื้อยหาลางเทื่อข่อยเบื่อหลายนั่นข่อยก็อยากไปบวชไปวัดนำเจ้าดอกเอื้อย ซะแม่นมันวุ่นวายสายสมรหลายชีวิตข่อยเนี่ย
ก็ให้อดเอาล่ะเกดอดเบิ่งไปเบิ่งล่ะถ้าหาถูกผู้ดี
นั่นแล้วเจอผู้ดีก็ยังว่าใคร ว่าอันผู้นี้ดีบัด บ่ทันโดนก็แค่แลดออกมามีเมียแล้วบัดว่าโอ้ย
วาสนาเนาะ
จังว่า
วาสนาเป็นจั่งซั้นแหล้ว
อันคนอันคนลุ่มมาฮักมามากันหลายหลายใหญ่แต่บ่มีคนสิเลี้ยงเจ้าของแม่ยายเฮ็ดได้ซั่น โอ้ เนาะ ผู้ใดนี่อาภัพคือข่อยบ่เอื้อยอีแมวอิหยังป้อนข่อยว่าเอื้อย
โอ้ยมันก็วาสนาไผวาสนามันล่ะเกดคันซั้นก็ไปวัดนำเอื้อยบ่
ก็ทั้งว่า
วันพระนั่นไปวัดนำเอื้อยบ่
ข้อยอยากไปอยู่เดะเอื้อย แต่ว่าคือจั่งเจ้ากับพี่อ้ายนี่พี่อ้ายเลารักเจ้าคือหยังนี่เด้อเอื้อยเกรงใจคือหยังนี่เลาสิตอดเลาสิเว้าเลาก็ยังอยู่ในโอวาทเจ้าคือเก่า
ฮะ
ว้ายอันนั้นอิหยัง
แม่นบ่น้อบ่ได้เชื่อใจเลาได้อัน เฒ่าแสงนั่นก็ได้
ว้ายอยู่ใน บริเวณอาณาจักรนี่ข้อยรู้ว่าพี่อ้ายเป็นจั่งใดแต่ว่าไปอั่นร้านคาราโอเกะข้อยบ่รู้เด้อเอื้อย
นั่นแหล้ว
ข้อยบ่ได้นำเบิ่งเลาเนาะ
จั่งซั้นแหล้วดีจั่งหนึ่งก็ตั๋วจั่งหนึ่งไปจั่งหนึ่งนั่นแหล้วอันนั้นก็ได้ บ่อึดแนวสิอันนั่นมาหั่น
ตั๋วเป็นอยู่บ่พี่อ้าย
ตั๋วเป็น
โอ้
กับลูกชายแฮงคัก
อันเอื้อยเอื้อยข้อยถามแหน่
มาหากันนั่น
เลาเจ้าชู้อยู่บ่เอื้อย
หมด
พี่อ้าย
อยู่หั่นล่ะ
เบิดติ
เบิดอยู่หั่นเจ้าว่าจั่งใดซั่นข้อยฝากข้อยฝังไว้นำเจ้าเจ้าคิดว่าเลาเป็นจั่งใด
ฮ้ยเบิ่งข้อยติโอ้ยข้อยรู้ทันพี่อ้ายเบิดเด้อเอื้อยเลาสิมาเว้าจิกลิกจอกหลอกข้อยรู้ทันเบิด
บ่ นั่นแหล้ว ก็ให้เบิ่งให้แยงให้ได้เด้อเป็นจั่งใดก็ได้ให้เบิ่งให้เว้าให้เอื้อยฟังได้เด้อ
ว้ายอยู่นำข้อยเลาบ่กล้าหือเดะเอื้อยแต่ว่าไปทางอื่นนี่ข้อยบ่รู้เด้อเอ้าแล้วตอนเป็นบ่าวนั่นเลามาจีบเจ้าจั่งใดซั้นน่ะ
โอ้ยเว้าพื้นแต่ตอนบ่าวเป็นบ่าวหั่น
เออ
ให้ว่าไปซุมื้อ
ไปหาเจ้าหั่นน่ะ
ไปจีบไปซุมื้อเออ้
โอ
ค่ำมาก็ไปล่ะข้าวแลงบ่ทันได้กินก็ ฮอดเรือนล่ะ
นั่น
ทันได้ฮอดกินข้าวกินน้ำห่าลางมื้อหั่น
โอ้ไปเล่นนำ
ไปเฝ้าเอาหั่น
โอ้
เฝ้าเอาเด้หั่น
นั่นเห็นบ่
เว้าอันใดก็รับภาระเบิดสิเอาสิเลี้ยงอิหยังก็รับภาระเราคือหยังนี่
โอ้แต่ว่าเลาก็ดีอยู่เดะเอื้อยเลาก็รับภาระเอาเดะคือจั่งน้องจั่งซี้มาอยู่นำนี่ กระต้อมกระแต้มอันนั้นอันนี้เลาเฮ็ดให้เบิดแต่ว่าปากเลาไวอยู่แต่ว่าเลาก็ดีเอื้อย คันผัวข้อยเป็นจั่งซี้ข้อยสิปะเฮ็ดหยังเอื้อยว้าย
เลาดีอยู่ทางดีหั่นแต่ว่าเลาตั๋วจิกลิกจอกหลอกนั่นล่ะ
อืม
เออ คันซั้นก็เอื้อยสิไปอั่น จัดการเลาเด้อพ่อใหญ่แสงคันว่าอั่นเป็นเลาเป็นคนจั่งซั้นก็ได้
เอื้อยเอื้อยเอื้อยเจ้าอย่าไปด่าเลาเด้อค่อยๆเว้าเด้อกับพี่อ้ายนี่เลาบ่ได้เป็นอิหยังดอกค่อยๆเว้าเอาเจ้าอย่าว่าข้อยบอกเดะ
เออบ่ด่าดอกก็สิไปถามสิไปซิมเบิ่งเลาเลาสิว่าจั่งใด
อืม
เออเพราะ
พัดสิว่าน่ะเกดบอกว่าสิโอ๊ยตายข้อยอีกเดะเจ้าสิผิดกันอีกเดะบาดนี้
บ่ผิดดอกบ่ให้ผิดดอก
เออ
แต่ว่าเอื้อยสิไปถามเพิ่นเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อเอื้อยสิไปสอเลยล่ะเอื้อยสิไปถามเบิ่ง
เออเอาจั่งซั้นบ่เอื้อย เอาเอาจั่งซั้นก็ได้เอื้อย
ว่ามันสิคือกันบ่กับกับสิว่ามึงเว้านั่นล่ะเกดเดี๋ยวเอื้อยก็สิไปสอเลาถ้าเบิ่งเลาสิว่าความจริงบ่
อืม เออ เจ้าเอาให้มันดีๆเด้ออย่าให้มาหาข้อยเด้อเอื้อย
เออเออก็จะกันไปเด้อ
เอาซั้นล่ะ โอ๊ย ไปว่าสิผิดกันอีกซะล่ะโอ๊ยเนาะแต่ว่าพี่อ้ายก็เป็นอีหลีเนาะ หรือว่าพี่อ้ายเลาเจ้าชู้อีหลีวะ อันที่เลาเว้ากับเรานี่ มันที่เรื่องที่จริงหรืออิหยังวะ โอ้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ เรานี่ต้องสังเกตเบิ่งพี่อ้ายใหม่